อันนี้มาไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ในวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่มีสองวัด วัดพระธาตุหลวงเหนือกับวัดพระธาตุหลวงใต้นะครับ จะมีเจดีย์พระธาตุอยู่องค์เดียวอยู่ตรงกลาง นี่พระนอน ฝั่งตรงกลาง อันนี้คือวัดพระธาตุหลวงใต้บริเวณวัด
ใส่คอกำไลก็มีเด้อ